ปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าหนังสือตรีมีปัญญา ไม่เสียหลาย ถึงรู้มากไม่มีปากลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเห็นป่วยการ คำพูดที่เปล่งออกไปแต่ละคำถือว่ามันบาดลึก บาดใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุภาษิตา จยาวาจา เอตัมมังคลมุตตะมันติ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมกถา ในมังคลกถา เนื่องในช่วง เทศกาลเข้าพรรษาณ ศาลาการเปรียญแห่งนี้เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมีของสาธุชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระที่สองวันนี้ก็คือ8 ค่ำ วันนี้อาจจะบังตาไปบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะช่วงนี้ก็ถือว่าฝนฟ้าตกดี จะอนุโมทนาสาธุการบุญกับญาติโยม น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ญาติโยมผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้ตั้งใจเข้าวัดเข้าวามีจิตใจที่ดี ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลรวมทั้งคนสมณะชีพราหมณ์ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบฝนฟ้าก็อุดมสมบูรณ์โรคภัยไข้เจ็บ หรือโรคร้ายต่างๆก็จะไม่มีพระองค์ทรงตรัสไว้เช่นนั้น วันนี้อาตมาได้ยกพระคาถาขึ้นมาซึ่งเป็นพระคาถาที่ว่าด้วยมงคล ในหนึ่งในมงคล38ประการ ที่เราจะได้ยินบ่อยๆเวลาพระได้สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ในบ้านญาติโยม หรือมีกิจที่เป็นมงคลทั้งหลาย เป็นหนึ่งในพระคาถาซึ่ง มงคลนี้ ก่อนหน้านั้นก็คือเนื่องจากเทวดา และสาธุชนทั้งหลายรวมทั้งคนสมัยก่อนว่าอะไรเนาะเป็นมงคลกันแน่ ทะเลาะกันวุ่นวายแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย สุดท้ายก็ไปเดือดร้อนอย่างเทวดา เทวดาพระอินทร์เองก็ส่งให้เทวดา ตนหนึ่งนะบอกไม่มีในโลกนี้ไม่มีใครบอกได้หรอกอะไรคือมงคล นอกจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นฉะนั้นในคืน กลางดึกคืนหนึ่งก็เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ก็กราบ ทูลถามพระองค์ว่าอะไรหนอเป็นมงคลกันแน่ นี่คือเป็นที่มาของมงคลทั้งหมด38ประการ แต่ที่อาตมาได้ยกอุเทศขึ้นมาก็คือสุภาษิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังนั้น ซึ่งก็แปลว่า วาจาใดอันบุคคลได้กล่าวดีแล้ว เป็นมงคลสูงสุด ญาติโยมทั้งหลาย ปัจจุบันนี้พวกเราก็มันยุคโลกาภิวัตน์นะเสพสิ่งต่างๆทางโซเชียล ก็เห็นเรื่องราวบางทีคำพูดคำจาออกมา บางคนก็พูดจา เรียกว่าฟังแล้ว อยากจะเบลอหน้าหนีแต่บางคนก็ชอบใจ นะหรือว่าบางคนก็บอกอาจจะเป็นคอนเทนต์ ออกใน YouTube มีคนเข้าไปดูมากมายพูดจา เสียดแทงต่างๆด่ากันแม้แต่ครอบครัวสามีภรรยาก็ตำหนิด่ากันเรียกว่าไม่มีชิ้นดี บางทีก็ยกจระเข้น้อยๆมาเป็นตัวด่ากัน ซึ่งอาตมาฟังดูก็รู้สึกเศร้าสลดใจหน่อยเอ๊ะทำไมเนาะ คนไทยทั้งที่เป็นชาวพุทธแท้ๆทำไมเปล่งเสียงสำเนียงออกมาแต่ละคำ มันเปรียบเสมือนพระองค์บอกว่าเปรียบเสมือน ขุยไม้นะขุยไม้ที่มันออกมามันไม่เพราะสนอหู ฉะนั้นก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะช่วง นี้เป็นช่วงที่เข้าพรรษาเป็นการอธิษฐาน เจริญ ให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาก็ถือโอกาสยก อุเทศคำว่าสุภาษิตวาจานั้นขึ้นมาให้พวกเราพอได้ทราบเป็นสังเกตว่ามันมีผลมีอานิสงส์เป็นอย่างไร ขณะที่เราเปล่งวาจานั้นออกมา พระพุทธองค์ตรัสว่า ท่านตรัสลงในสุภาษิตสูตรจตุกนิปัณณาสแห่งตติยวัคสุตตนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์สี่ เป็นสุภาษิต หาเป็นทุพภาษิต ไม่มีโทษ และวิญญูชนติเตียนไม่ได้ วาจาอันประกอบด้วยองค์สี่เป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย ในพระธรรมวินัยนี้ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมกล่าวคำเป็น สุภาษิตเท่านั้น หากล่าวคำเป็นทุพภาษิตไม่ กล่าวคำเป็นธรรมเท่านั้น หากล่าว คำไม่เป็นธรรมไม่ กล่าวคำเป็นที่รักเท่านั้น หากล่าวคำอันไม่เป็นที่รักไม่ กล่าวแต่คำสัตย์เท่านั้นหากล่าวคำ หลอกแหละไม่ นี่ท่านตรัสไว้เด่นชัดเลย ว่า ภิกษุทั้งหลายในพระธรรมวินัยนั้นจำเป็นต้องกล่าวสุภาษิต สุภาษิตคืออะไรญาติโยมทั้งหลายคำว่าสุภาษิตหมายถึงคำพูดหรือ คำที่หลุดจากหรือวาจาที่ออกจากปากเรานั่นแหละนะ อันได้กล่าวดีแล้ว เรียกว่าได้กล่าวดีแล้ว คำพูดนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากปัจจุบันนี้คนมันจะฆ่ากันทะเลาะเบาะแว้ง ผัวเมียจะหย่าร้างกัน ความสามัคคีจะแตกแยกกันก็จะเนื่องจาก คำพูดหรือวาจานั่นเอง ท่านจึงบอกว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรี ฉะนั้นวาจา สำคัญมากๆดังที่ ท่าน สมเด็จ พ่อของเราคือรัชกาลที่6ท่านก็ได้ประพันธ์ไว้ อย่างน่าฟังปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าหนังสือ ตรีมีปัญญา ไม่เสียหลาย ถึงรู้มากไม่มีปากลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเห็นป่วยใจ ฉะนั้นท่านนี่จะให้ความสำคัญเรื่องคำพูดของเรามาก คำพูดที่เปล่งออกไปแต่ละคำ ถือว่ามันบาดลึก บาดใจ แม้แต่ท่านสุนทรภู่ก็ถือว่าเป็นกวีเอกของเรา ก็ได้กล่าวไว้น่าฟัง ท่านกล่าวไว้ว่าอัน อ้อยตาลหวานลิ้นอย่างสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้จะอื่นหมื่นแสนจะแปลงกาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บ ให้เจ็บใจ ท่านทั้งหลายช่วงที่เราถือศีลอยู่โดยเฉพาะแม่ขาวหรือญาติโยมที่เข้ามาช่วงวันพระ ที่ได้กล่าวไว้ว่าช่วงวันพระอย่างน้อยก็ให้เรามีความสำรวม กายวาจาใจของเราไว้บ้าง หรือแม้แต่ญาติโยมที่อาจจะได้ไม่ได้มาจำศีลณที่นี้ก็ตามก็ให้พวกเราสำรวมระมัดระวัง ในคำกล่าวนี้ในพุทธภาษิตนี้พระองค์ก็ยังตรัส จะเรียกตรัสรับรองนะเรื่อง เกี่ยวกับการพูดหรือว่าสุภาษิต ไว้ใน มงคล38ประการนะท่านก็ตรัสไว้ว่าเหมือนกันสัตบุรุษผู้กล่าวคำสุภาษิตว่า สูงสุด ก็เรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดนั่นเอง ภิกษุพึงกล่าวคำในธรรมไม่พึงกล่าวคำไม่เป็นธรรม นั้นเป็นข้อสองพึงกล่าวคำที่เป็นที่รักไม่กล่าวคำที่ไม่เป็นที่รักนั้นเป็นข้อสามพึงกล่าวคำสัตย์ไม่พึงกล่าวคำหลอกแหลกนั้นเป็นข้อที่สี่ ซึ่งก็แปลว่าสุภาษิตาที่ขึ้นจากพระคาถานั้นซึ่งก็แปลว่า กล่าวด้วยดีแล้วคือคำอันบุคคลกล่าวด้วยดีแล้วนั่นเอง พระองค์ตรัสว่าพุทธภาษิตนั้นสุภาษิตนั้นอยู่ในบทไหน ของศีลล่ะเราก็จะได้มีโอกาสก็ทุกๆเช้าที่วันพระก็ได้สมาทานศีล ก็คือศีลข้อที่สี่นั่นเองมุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำนี้คนส่วนใหญ่ที่จะมาจะพูดเสมอๆว่าเป็นห่วงพวกเราก็เรื่องคำข้อนี้แหละคำอื่นหรือศีลข้ออื่นไม่เป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะพวกเราทั้งหลายก็มีอาชีพที่สุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะมีก็น้อยมากไม่ลักทรัพย์อะไรต่างๆประพฤติผิดในคู่ครองอะไรก็ไม่ค่อยจะมีแต่ที่ห่วงที่สุดคือข้อนี้เขาเรียกว่ามุสาวาทในมุสาวาทมันเป็นเรียกว่าเป็นวจีกรรม ที่เป็นฝ่าย อกุศล อกุศลมูล ฉะนั้นวันนี้จะยก มาอยู่แค่ในข้อนี้เท่านั้น ข้อแรกก็คือมุสาวาทซึ่งแปลว่าพูดเท็จ พูดคำไม่จริง คำว่ามุสาวาทเนี่ย
ก็มันไปหาหมอ
เราจะเคยได้ยินเสมอๆว่า
เราไป อืม
สัจจังเวอมตาวาจา
มันฉีดเข็มมาสองรอบ
คำสัตย์แล้วเป็นจริงไม่ตาย
แล้วต้องหวาน
ฉะนั้นบุคคลเวลาพูดคำไม่จริงบางคนก็สื่อออกมาทางสาธารณชน พูดด้วยความสนุกสนานสุดท้ายคำนั้นไม่จริง ก็ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี มันมีมากมายมหาศาล
มันกัด
ที่เราวาจาแต่ละคำ
มันแบบ
บางคนก็
เหมือนกับเดินกระจก
ยินดีไปพูดปดมดเท็จในชั้นศาลก็มี
เดินต้นไม้มันก็สูงมันแบบ
นะถือว่าเป็นอกุศลนี้เป็นคำที่เรียกง่ายๆว่าเป็นคำไม่จริง ส่วนถัดมาก็คือปิสุณวาจา คำนี้เขาเรียกว่าภาษาพวกเราเขาเรียกพูดส่อเสียด พูดให้คนแตกแยกกันคิดว่าพูดแล้วจะทำให้คนรักเรา มันก็มีเรื่องสมัยก่อนภิกษุสองรูปรักใคร่กันอยู่ดีมีสุขแต่มีพระรูปหนึ่งเดินทางมา ก็ปรารภอยากจะเป็นเจ้าวาดเอง ก็เลยพูด ส่อเสียดเอาเรื่องคนนั้นที่ไม่จริงไปบอกอีกคนว่าอ๋อท่าน ภิกษุที่ท่านอยู่อีกรูปหนึ่งนั้นเป็นผู้ประพฤติไม่ดีประพฤติลามก ท่านไม่ควรสังฆกรรมอยู่ร่วมกัน แล้วก็ไปพูดพระอีกรูปว่าพระภิกษุอีกรูป ก็พูดเช่นเดียวกันทำให้เขาแตกแยกสุดท้ายพระสองรูปนั้นทะเลาะกัน ออกจากอาวาสไปตัวเองก็มาเป็นเจ้าอาวาสแทน ด้วยความคำโกหกนี้เนี่ย สุดท้าย พระภิกษุสองรูปนั้นมีโอกาสได้เจอสนทนากันก็รู้ข่าว นะแล้วก็ มาพูดเรื่องความจริงขึ้นมาพระรูปนี้สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ญาติโยมก็ไล่ตะเพิดออกนอกวัดไป ตายไปก็ตกนรกนะ ส่วนถัดมาก็เรียกว่า <coughs> พรุสวาจานี่คำนี้เขาเรียกวาจาหยาบหยาบคาย นี่จะได้ยินบ่อยๆที่พูดในออกโซเชียลออกอะไรก็ไม่รู้ออกสื่อต่างๆหรือแม้แต่คนใกล้ชิดเราก็ได้ยินบางทีก็มีจระเข้น้อยๆออกมากันเป็นฝูงซึ่งเราฟังดูก็สังเวชทำไมเขาพูดกันได้สามีภรรยาพูดไอ้นั่นไอ้นี่ เอ๊ะเขาไม่รู้เลยหรือยังไงหรือว่าจะพูดเพื่อทำให้คอนเทนต์คนเข้าไปดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ชอบดูเรื่องนี้ เรื่องคำพูดที่คำหยาบมันก็เป็นวิบากเหมือนกันเป็นเขาเรียกวิบากกรรมนะ ในธรรมวินัยนั้นคำพูดวาจานั้นมันมีที่เปล่งออกมาจากปากเขาเรียกว่าภาณี มันมีอยู่สองอย่างเขาเรียกว่ามัทุรสภาณี กับพุทธภาณี หมายถึงว่า มัทุรสภาณีหมายถึงคำพูดออกมาก็จะหวานเพราะสนอหูใครได้ยินก็อยากจะฟัง อยากเข้าใกล้ ส่วนพุทธภาณีนั้นท่านบอกว่าเวลาพูดออกจากปากมา เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเขาเรียกส้วมแตก คนก็หนีออกมาไม่ไพเราะสนอหู ฉะนั้นคำพูดต้องพูดด้วยเขาเรียกปิยวาจา การที่พูดนั้นพูดไม่เพราะสนอหูพูดหยาบคาย ญาติสนิทมิตรสหายนั้นก็จะไม่มีใครพบท่านบอกคำพูดอย่างนี้ท่านบอกภิกษุทั้งหลายมุสาวาทนะ ในข้อนี้อันบุคคลซ่องเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมยังนรกให้เป็นไปให้ถึงพร้อม เศษวิบากกรรมต่างๆพอกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะได้ยินแต่เสียงหยาบคายนะใครก็ตามที่ชอบฟังเสียงหยาบคายก็อาจจะติดข้อนี้ก็ได้นะบุพกรรม ถัดมาเขาเรียกสัม ผัปปลาปาคำนี้ก็คือพูดเพ้อเจ้อ พูดเรื่อยเปื่อยพูดไร้สาระไร้แก่นสารพูดไม่เป็นประโยชน์ ไม่บรรเทาให้คนละความโลภความโกรธความหลง พูดให้คนมีแต่กิเลสไม่อุดธรรม ฉะนั้นทั้งสี่ข้อนี้ช่วงให้เข้าพรรษาอาตมาภาพก็เป็นห่วงเป็นใยว่าเวลาคำพูดของเราแต่ละคำก็ควรพูด แบบชาวเมืองพูดคุณพ่อคะคุณแม่ครับลูกเอ้ย พ่อเอ้ยแม่เอ้ยแม่มัน พูดให้ไพเราะแบบชาวเมืองพูด อย่าพูดเหมือนขุยจากไม้ไผ่ หรือเปลือกไม้ทำให้เรานั้น ไม่ว่าภพนี้เราก็เป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเรา เราพูดไม่ดีด่าเขามาก็ด่าถูกเขาด่าตอบ มันไม่มีที่สิ้นสุดของภพชาติในฐานะที่เราเป็นนักปฏิบัติ การจะบรรลุมรรคผลนิพพานหรือให้สิ้นสุด มันต้องไปต่อกัน โยงกันมันไปแก้แค้นซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเราก็พึงพูดในวาจาที่ดีเป็นปิยวาจา ท่านก็กล่าวย้ำอีกว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ฉะนั้นในวันนี้ในที่สุดแห่งพระธรรมกถานี้ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ญาติโยมได้มาบำเพ็ญโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาบางคนก็อธิษฐานจะสำรวมกายวาจาให้ดี ก็ให้หามีจิตตั้งมั่น ได้นำคำสั่งสอนนี้นำไปประพฤติปฏิบัติ แล้วจะได้เกิดบุญกุศลมากยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมารวมทั้งอาตมาภาพได้บำเพ็ญมานั้น ก็ขอให้จงเป็นตบะเตชะคารวะปัจจัยให้พระภิกษุทั้งหลายมีแต่ความสุข ความเจริญในโลกพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วเวลาจะพูดแต่ละครั้งก็ให้มีสติก่อนพูด อะไรควรพูดและไม่ควรพูดแล้วพูดแต่วาจา เป็นวาจาเป็นที่รักเป็นสุภาษิต ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้และอาตมาภาพได้อุเทศขึ้นมาเบื้องต้นว่าสุภาษิตาจยาวาจา เอตมังคลมุตตมังนั้น ซึ่งก็แปลว่าวาจาใดอันเราตั้งใจพูดดีแล้ว กล่าวไว้ดีแล้วเป็นมงคลสูงสุดตลอดพรรษานี้และตลอดไปด้วย ท้ายที่สุดแห่งพระคาถานี้ขอจบลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้